สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมพ.ศ. 2562 นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 15 มีนาคมของทุกปีนะคะ ก็จะใช้ไพ่3ชุดดูนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ออราเคิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่โรแมนติกทารอตนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ Chinese Tarot นะคะ ก็จะมาดูดวงเรื่องความรักกันก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งสาวโสดหนุ่มโสดนะคะ คนลัคนากุมก็ดูได้นะคะ ก็จะดูสาวโสด5ใบ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่าย5ใบ คนแต่งงานแล้ว คนมีแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้แต่ง5ใบนะคะ ก็มาดูคนโสดก่อนนะคะ5ใบ อันนี้ของคนโสดนะคะ อันนี้ของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ5ใบ ก็อันนี้นะคะของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดนี่ดวงแบบเฮงไม่รู้จะเฮงยังไงเลยนะ เนี่ย มีเกณฑ์แต่งงานอะ จากไพ่ชุดเนี้ย สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยดวงกำลังพุ่งกระฉูดเลยนะ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยดวงกำลังพุ่งกระฉูดเลยเพราะว่าได้ไพ่ใหญ่ๆอ่ะเนี่ยได้ไพ่พระสังฆราช Wheel of Fortune มี10ดาบเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ สาวโสด หนุ่มโสดนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยคุณน่ะมีสิทธิ์ที่จะเจอ เนื้อคู่ที่ร่ำรวย มีดวงอ่ะคนที่แบบคือฉันโสดอยู่เนี่ยโอ้แบบในเดือนมีนาคมเนี้ย คุณมีสิทธิ์นะเจอคู่ที่ฐานะร่ำรวยคนคนนี้ หน้าตาหล่อด้วยนะ คนคนนี้เขาจะเป็นผู้ใหญ่ คนคนนี้นะเขาจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณเยอะเลย ผู้ใหญ่คนนี้ ที่ว่าเขาแบบ จะมาแต่งงานกับคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็รักคุณมากนะแต่ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับว่า ยังไม่ลืมอดีตที่เจ็บช้ำอ่ะยัง มันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ ยังไม่ลืมอดีตที่เจ็บช้ำอ่ะสำหรับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่โดนแฟนทิ้งเนี่ยคือตัวคุณนะยังไม่เปิดใจที่จะรับรักกับคนใหม่แต่ว่าในเดือนมีนาคมเนี้ยคุณน่ะจะมีความรักนะ อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่กับแฟนเก่าก็ได้คือคุณน่ะอาจจะเลิกกับแฟนคนนี้ไป10 ปี แล้วก็กลับมาเจอกันในเดือนมีนาแล้วก็มาสานสัมพันธ์รักกันต่อคืออาจจะเคยคนคนนี้ เพราะว่าWheel of Fortune อ่ะบางครั้งมันก็หมายถึงการได้คืนดีกับแฟนเก่าไง เพราะฉะนั้นเนี่ย คือสาวโสด หนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ชาวราศีกุมนะ เยอะหลายคนเลยอาจจะแบบ5 คนใน10 คนอะสาวชาวราศีกุมหนุ่มชาวราศีกุมอะที่ว่าโสดอยู่อะ คุณมีเกณฑ์จะได้คืนดีกับคนรักเก่านะ สำหรับ บางคนน่ะ สำหรับบางคนที่ว่าอยากได้ของใหม่ไม่อยากเอาคนเก่าอ่ะไม่อยากเอาแฟนเก่าอ่ะอยากได้ของใหม่อ่ะคุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะเจอแฟนที่ร่ำรวยได้คู่ที่ร่ำรวยเจอคนที่ใช่ คนคนนี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็อายุเยอะแล้วแต่หน้าตาเขาไม่ได้ขี้เหร่นะจัดว่าหน้าตาดีเป็นคนหน้าตาสวยเลยแล้วก็หน้าตาหล่อเพราะฉะนั้นนะคะหนุ่มโสดสาวโสดเนี่ยคุณอาจจะมีข่าวดีนะ หนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ สาวแก่หนุ่มแก่นะคะก็จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาแล้วก็เป็นความรักที่ดีนะแล้วก็คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่อะคือเขาจะเป็นคนใจเย็นเป็นความรักที่อบอุ่นนะแต่ทางด้านสภาพจิตใจเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณน่ะยังไม่ค่อยเปิดรับอะไรใหม่ๆคุณยังไม่ค่อยเปิดรับอะไรใหม่ๆอ่ะคือคุณแบบออกแนวแบบ เอาแต่ใจตัวเองอ่ะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วอ่ะคุณน่ะอิจฉาเพื่อนบ้านอิจฉาเพื่อนอิจฉาคนใกล้ชิดอิจฉาญาติพี่น้อง มันเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนอิจฉา เนี่ย คือเหมือนเป็นความอิจฉา คือคุณน่ะจะไปอิจฉาที่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ย เพื่อนบ้านฝั่งซ้ายเนี่ยซื้อรถใหม่ เพื่อนบ้านฝั่งขวาเนี่ยไปเที่ยวมาเก๊า บ้านตรงข้ามเนี่ยสามีเขาได้เลื่อนขั้น บ้านหลังบ้านเนี่ยสามีเขาถูกหวยอะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว มันเหมือนคุณน่ะมีความอิจฉาริษยาบางอย่างเกิดขึ้นในใจอะแล้วก็ ในเดือนมีนาเนี่ยเหมือนคุณจะทำตัวร้ายกาจอะ คือคุณน่ะจะทำตัวค่อนข้างร้ายกาจนะ แล้วก็เป็นเดือนที่ว่าคุณน่ะอาจจะไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขออะไรสักอย่างอ่ะเป็นไปได้นะ แบบเหมือนอยากจะถูกหวยมากเลยก็ไปบนเลยเจ้าแม่ตะเคียน แต่จริงๆแล้วอ่ะ คือจริงๆอ่ะท่านอ่ะมันเหมือนกับว่าท่านอ่ะค่อนข้างดื้อรั้นอ่ะเหมือนเพศตรงข้ามเขามองว่าท่านเนี่ยคือเป็นคนดื้อรั้นแล้วก็ แฟนของคุณอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะ โกหก มีเรื่องปิดบังมีความลับเพราะว่าอันนี้มันเป็นไพ่ นักมายากลไงก็คือว่ามีความลับ มีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะ คือแฟนของคุณเขาจะมองว่าคุณค่อนข้างเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะกับเขาอ่ะนะ ก็อันนี้เป็นไพ่ Chinese Tarot นะคะ มันก็คือไพ่ทาโร่แหละค่ะ แต่ว่าไพ่ทาโร่มันมีวิวัฒนาการในการ สร้างสรรค์ผลงานในหลายแบบ วาดเป็นรูปแมว เป็น Cat People Tarot เป็นCat Pagan Tarot เป็นรูปกระต่าย เป็นซาริโอ เป็นการ์ตูนซาริโอคิตตี้ก็มีเป็นแบบโดเรมอน เป็นการ์ตูนแมนก้านะคะ เป็นการ์ตูนอ่ะ เป็นตัวการ์ตูนสวยๆก็มี หรือว่าเป็นแบบผลงานแบบภาพวาดแบบอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันนี้ก็ เป็นผลงานของคนจีน คือคนจีนวาดนะคะ ก็มาดูกันนะคะ พื้นดวง ครบแล้วนะคะ กองนี้นะคะ อันนี้ก็เก็บไป ดวงทั่วไปของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมเนี่ยไพ่การเงินขึ้นแย่มาก บอกได้เลย นะ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน หลายท่านเนี่ยจะได้รับจดหมายทวงหนี้นะ แต่ท่านก็จะหมุนเงินแบบโอ้โหแบบ หมุนเงินเก่งอะ แต่ท่านไม่ต้องห่วงนะ เพราะดูจากไพ่ชุดนี้เหมือนท่านเองก็พอจะเอาตัวรอดได้อะชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมเนี่ยท่านนะ อย่างแรกเลยท่านจะมีปัญหาเรื่องเงิน ในด้านสุขภาพเนี่ยไม่จัดว่าดีเท่าไหร่หลายท่านน่ะจะเป็นโรคปวดหลังปวดท้องเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดคอปวดหลังปวดบ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะต้องทำงานหนักหาเงินใช้หนี้ในบางท่านน่ะไม่ได้มีหนี้มีสินอะไรนะแต่ว่าเป็นช่วงขาลงอ่ะธุรกิจเนี่ยเมื่อก่อนเคยได้วันละ 50,000 เนี่ยธุรกิจก็เริ่มขาลงอาจจะได้ 20,000 เป็นช่วงที่ว่าเหมือนท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องการทำมาหากินและก็จะมีหลายท่านนะที่ว่าคือเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะแบบ เหมือนอยากจะหางานทำใหม่อ่ะจะมีชาวราศีกุมที่หลายคนเลยคืออยากจะหางานทำใหม่สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทน่ะท่านไม่ต้องห่วงท่านไม่ต้องคิดมากนะท่านน่ะจะมีแบบประมาณว่านารีอุปถัมภ์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีนารีอุปถัมภ์เหมือนกันในด้านการงานเนี่ยท่านอาจจะได้นารีอุปถัมภ์แล้วก็อาจจะเป็นคุณป้าเป็นญาติเป็นพี่สาวเป็นน้าสาวเนี่ย การงานของท่านน่ะมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นมานะ แต่ว่าดวงของคุณช่วงนี้เหมือนกับว่ามันก็มีคนจ้องจับผิด จ้องหาเรื่องอ่ะ คนที่ทำการค้าเนี่ยดูแล้วอ่ะมันก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะมันเป็นช่วงขาลงอ่ะ ท่านอาจจะรู้สึกสิ้นหวังนะแล้วก็ในเดือนมีนาคมนี้บอกได้เลยว่ามันจะเป็นช่วงที่ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะในบางท่านเนี่ยก็มีดวงต้องเข้าโรงพยาบาล ในบางคนเนี่ยโดนคนรักหลอกลวงเจอแฟนหลอกลวงเจอแฟนปอกลอกทำให้ต้องเสียเงินเสียทองท่านจะรู้สึกเครียดรู้สึกสิ้นหวังนะคะในบางคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจอเจ้าหนี้เนี่ยตามแบบทวงหนี้เลยสภาวะทางการเงินเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้วอะเขาเรียกว่ามันเหมือนกราฟชีวิตอะคนเรากราฟเนี่ยพอมันค่อยๆลงจนถึงจุดต่ำสุดมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นการเงินของท่านเนี่ยนะคะก็เช่นกันสำหรับเรื่องการพนันเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะ ก็ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลหรือมีคนชวนอาจจะมีคนชวนท่านน่ะเดินทางไปต่างประเทศหรือชวนท่านไปทำงานต่างประเทศอ่ะท่านก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาติด้วยนะโดยเฉพาะแผ่นดินไหว ต้องระวังเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็ในด้านการใช้ชีวิตเนี่ยคือท่านน่ะควรจะรู้จักปล่อยวางนะ คือไพ่ชุดนี้เตือนว่าท่านน่ะควรจะรู้จักปล่อยวางและดำเนินชีวิตเนี่ยไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ไพ่บอกได้เลยไพ่ชุดนี้การเงินขึ้นไม่ดีอ่ะมันได้ไพ่ขาดทุนอ่ะ2ใบเลยแล้วก็ได้ไพ่คนประหยัดแล้วก็ได้ไพ่ กว่าจะได้เงินเนี่ย ยากเขาเรียกว่าดวงการเงินของท่านน่ะในเดือนมีนาเนี่ยไม่ work กว่าจะได้เงินน่ะยากแต่ยังดีที่ว่าท่านน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีนารีอุปถัมภ์อะค่ะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำ5ใบนะคะ ก็จะอัดคลิปราศีวันละ2คลิปนะคะ ก็วันนี้จะอัดของราศีมังกรแล้วก็ราศีกุม พรุ่งนี้จะอัดคลิปของราศีมีนแล้วก็ราศีเมษนะคะ อันนี้เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ ซิงการาออราเคิล5ใบนะคะ ได้ไพ่ทหารน่ะ คนที่เป็นทหารเป็นตำรวจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ คนที่ทำงานในแวดวงทหารตำรวจเนี่ย มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี แล้วก็ท่านได้ไพ่เนี่ยบุรุษไปรษณีย์หรืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่ messenger นะคะ เป็นไพ่ messenger จะได้รับข่าวจากคนที่อยู่ทางไกล ได้ไพ่บริวารน่ะ แสดงว่าท่านเนี่ย มีบริวารดีนะ ตัวท่านเนี่ยบริวารดี แล้วก็ได้ไพ่ lover คู่รัก มีเสน่ห์ค่ะ มีคนมารักมาชอบ ตัวท่านเนี่ยเป็นคนมีบริวารดี อาจจะหมายถึงน้องชาย น้องสาว ลูกชาย ลูกสาว หมาแมวก็ได้นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ได้ไพ่ด็อกเตอร์นะคะ เป็นรูปคนไม่สบายไปหาหมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือดวงของชาวราศีกุมนะคะ ในเดือน มีนาเนี่ยก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย คลิปนี้ก็สามารถใช้ดูได้ทั้งราศีกุมและลัคนากุมนะคะ ก็ดิฉันขอจบคำทำนายเท่านี้ค่ะ